โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OLE GAMER ครับผม วันนี้พามาอยู่กับเกม World of Tanks นะครับผมนะมาทำสงครามกันดีกว่า ตอนนี้ผมเล่นมาก็สักพักละ ผมจะเน้น เน้นเล่นประเทศ นี่นะ ฝรั่งเศสกับอิตาลี อิตาลีนี่ผมจะเล่นไปไปแค่เอ่อ tier ห้าก่อนแล้วกัน แล้วจะรีบมาปั้นฝรั่งเศสครับ อิตาลีอ่า ตอนนี้ผมมี tier ห้าอยู่แล้วเนาะ ใช่สิ เอ้ยคันนี้ tier สี่ tier สี่ เอาไปดูวิจัยก่อนครับ tier สี่มันมาคันนี้ได้แล้ว อืม คันนี้เป็นรถถังกลาง อันนี้รถถังพิฆาต tier สี่ tier ห้า อันนี้ผมมีแล้วไง ก็คือ tier สี่คันนี้ ผมจะวิจัยเอาตรงนี้ครับ นี่ให้เป็น tier ห้าคันนี้ก่อน น่าจะได้แล้วมั้งเอายัง ขาดอีกนิดหน่อยครับ เพื่อจะเอาคันนี้แล้วก็ไปต่อ รถถัง อ่าสองขีดน่าจะเป็นเขาจะน่าน่าจะเรียกว่ารถถังขนาดกลางนะ ตอนนี้ยังขาดอีก นิดหน่อยครับดาว ก็คือค่าประสบการณ์ของ tier ของคัน ระดับห้าคันนี้นะ เนี่ยผมต้องเก็บให้ได้อันนี้ก่อน เราวิจัยเสร็จปุ๊บ ผมถึงจะขายคันนี้ทิ้งนะ ถึงจะขายคันที่เป็นเลเวลสี่เนี่ยทิ้งครับ ต้องรอรอให้ปลดล็อกอันนี้ได้ก่อนใช้หนึ่งหมื่น ตอนนี้มันมีหกพัน รวมกับดาวส้มด้านหลัง ก็แค่เจ็ด เจ็ดพันสองนะ เนี่ยครับ มันอันนี้อันนี้ก็เป็นค่าประสบการณ์ที่จะเอามารวมกันด้วยนะ ค่าประสบการณ์อันนี้คือจะได้จากกรณีที่ เราเล่นรถถังพวกนี้ครับ รถถังที่มันแจกมานะ รถถังที่มันมีสีส้มๆขึ้นตรงนี้ครับ เนี่ยครับ สีส้มๆเหมือนก็มันตันแล้วครับ ไปไหนต่อไม่ได้แล้วอ่ะ มันวิจัยต่อไม่ได้แล้วอ่ะ เนี่ย คือจะเป็นรถถัง จำพวกนี้ครับ ที่มันมี ความสามารถเต็มแล้วเนี่ย อย่างรถถังคันนี้คันนี้ก็เต็มแล้วครับ มันก็อัปเกรดไปไหนไม่ได้แล้ว เนี่ยครับ อัปเกรดมันจะมีแค่อันนี้นะ ที่แต่งอันนี้อย่างเดียว เพิ่มเข้ามา เนี่ย เฉพาะที่เป็นวงๆอย่างเงี้ย มันจะเป็นดาวขึ้นตรงเนี้ยครับ เนี่ย เป็นรูปดอกไม้ล้อมรอบ ประเภทรถถังเนี่ยครับ แล้วเราเล่นปุ๊บมันจะพอเราชนะปุ๊บมันจะได้เป็น มันจะแปลงเป็นดาวส้มอันนี้นะ ก็คือเอาไว้เอาไว้ใช้กับ พวกรถถังที่มันสามารถที่จะวิจัยต่อไปได้อะ ดาวส้มกับอันเนี้ย มันจะเอาไปรวมมันครับ รวมกันได้นะ ตอนนี้ก็เน้นเล่น อันนี้ก่อนครับ tier สาม tier สามนี่ผมจะวิจัยไปเล่นรถถังคันนี้ครับ tier สามต้องการ สามพันหนึ่ง นะ ตอนนี้มันมัน มันแค่ สามพัน สามสิบห้า อันนี้ tier นี้ต่อไปปุ๊บผมจะมาเล่นนี่ครับ เป็นรถถัง ที่เป็นยิงจรวด เป็นรถถังระดับห้า ปืนอัตราจรครับผม เป็น เหมือนยิงไกลอ่ะ เหมือนเป็น missile เลย เหมือนเป็น missile ระเบิดยิงจากระยะไกลเลยครับ เราจะแอบอยู่แถวๆฐานนะ เราจะยิงระยะไกลได้ ให้เพื่อนไปเปิดตำแหน่งให้ศัตรู เปิดตำแหน่งศัตรูแล้วเราก็ ยิงระยะไกลจากแถวๆฐานเราได้ครับ ตอนนี้ต้องการ สามพันหนึ่ง ตอนนี้มีอยู่ สามพัน รวมดาวส้มแล้วมีอยู่ สามพันสามสิบห้า ผมก็จะเล่นคันนี้ต่อไปก่อนนะ ตอนนี้อันนี้ยังไม่ต้องซื้อมัน พวกวิทยุนี่คือเอา รถถังระดับสี่ก่อนครับ ไปเริ่มออกรบได้ อ่ะ ในห้องแล้วครับ เราอยู่ในหมวด สามเจอกับ tier สองแล้วนะ ก็จริงๆมันก็ได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะ ไม่ได้เปรียบเยอะเท่าไหร่หรอก ถ้าเกิดเราเล่นไม่ดีเราก็แพ้ได้นะ กดลูกล้อเมาส์คือเนี่ยครับ ปรับระดับ อืม เราว่าเราจะไปเล่นเนินนู้นเนาะ ที่เกี่ยวว่าชายฝั่งนะครับ ใช้ลูกปืนนี้ก่อนละกัน ลูกปืนสาม กด W A S D เหมือน ขับรถทั่วไปเลยครับ เหมือนเกมขับรถทั่วๆไปเลย ที่แผนที่เราจะมีวงอยู่เห็นไหมครับ วงเขียว วงขาว วงเหลืองเป็นระยะการยิงของรถคันนี้เรานะครับ ถ้าเป็นวงสีเขียวจะจะเป็น ระยะวิทยุเราที่สามารถตรวจจับศัตรูได้ วงเหลืองวงขาวก็คือเป็นระยะที่เราสามารถยิงศัตรูได้ครับ ไปซุ่มๆไว้หน่อยก่อน เห็นแวบๆทำไมพวกมันไปทางนู้นกันหมดเลยล่ะ อือหือ เต็มเลย กดชิปคือการซูมเข้าไปนะ แบบซูมแบบระยะระยะเร็ว ไม่ใช่ระยะเร็ว ซูมแบบเร็ว เรากดเลือกล้อเมาส์ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะช้าหน่อยนะ เรากดชิปได้เลยครับ มันจะไปสุดเลย นี่เห็นแล้ว ตุ่ม โดนไปครับ ห้าสิบสี่ อุ้ย หลบได้ มันวิ่งเร็ว อือหือ มันหนีมานี่แล้วครับ มีคันนี้มา โอ้โห โดนจากตรงไหนเนี่ย โอ้ รถถังพิฆาต โดนจากทางนู้น มันน่าจะ รถถังพิฆาตน่าจะซุ่มอยู่อะ รถถังพิฆาต ก็คือแรง แรงและยิงได้ไกลเหมือนกันนะ ระยะมองเห็นไกลมาก ไม่รู้ทีมจะชนะเปล่า เราแพ้งี้เราก็กดออกได้นะ กลับไปที่โรงรถ กดออกไปได้เลยครับ ไม่ต้องรอ เราก็ไปเล่นคันอื่นตอบแทน เอ่อ ค่าเวลาได้ครับ ไม่ใช่ค่าเวลาเล่นคันอื่นที่เราจะต้องการ ปั้นรถถังนะครับ เนี่ยมันอยู่ในการรบ เราก็ปล่อยมันไปให้มันอยู่ในการรบไป ให้เพื่อนๆจัดการไป แล้วผมที่จะปั้นต่อไปก็คือ นี่ครับ คันนี้ครับ ของสหรัฐ สหรัฐอเมริกา ลูกกระสุนพร้อม ที่ซ่อม รักษาแล้วก็ที่ดับไฟ นะ วิจัย นี่ครับผมต้อง อืม ตอนนี้วิจัยนี่ได้แล้ว ยังไม่ได้สิ มันต้องการ มันต้องการ สองพันหนึ่ง ตอนนี้รวมแล้ว แค่ พันเก้า อ่ะ เราต้องมาวิจัยอันนี้ครับ เพื่อที่จะให้ ได้รถถัง ปืนใหญ่ รถถังอาจจรคันนี้ครับ เทียร์ห้า นะ ไปออกรบกันครับ ปั่นทีม เอ่อ ประเทศสหรัฐต่อครับ ไปเล่นอยู่แค่สามประเทศนี้แหละครับ ปั่นไปเรื่อยๆ ให้ได้ tier ห้า tier หกเก็บไว้นะครับ ให้ได้ระดับห้าระดับหกเก็บไว้เล่น ก็คือในแต่ละประเทศเราต้องมีรถถังให้ครบอ่ะ อืม ไล่ให้ครบทุกระดับอะครับ จำเป็นมาก เล่นไปให้ถึงระดับหกนี่ได้ก็ดี มันเล่นเล่นสนุกดีครับ ระดับสูงสูงยิงมันดี แต่เมื่อกี้ยังสู้ไม่ได้เลยโดนรถถังพิฆาตยิงทีเดียวระเบิดเลยครับ นี่เราก็รถถังพิฆาตนะคันนี้ เราต้องไปหาที่ซุ่ม ตาม พวกกอหญ้าพวกอะไรเงี้ย หาที่หลบได้ ดูระยะกว้างนะครับ ดูระยะการยิง คือถึงธงสีแดง ของศัตรูเลยนะ เห็นไหมครับ วงสีเขียว สีขาว แล้วก็สีเหลืองสุดจอเลยครับ เราแค่หาที่ไอ้นี่เอาครับ หาที่ซุ่มตามพวกพุ่มหญ้าครับผม รอศัตรูอย่างเดียวครับ อ่า คันเมื่อกี้นี้แพ้ ขึ้นเตือนว่าแพ้เมื่อกี้นี้ครับ ก็คือคันที่เราเล่นไว้ไม่ก็ก่อนหน้านี้ เรารอซุ่มยิงศัตรูแถวนี้เลย ระยะยิงเราอย่างไกลอะสุดแมปเลยเห็นไหมครับ ผมไม่เห็น โอ้โหพวกมันมากันเต็มเลยครับ เห็นจุดสีแดงเมื่อไหร่เราก็ยิงเลย แล้วยิ่งเป็นวงแคบที่สุดก็จะยิ่งยิงแม่นที่สุดครับ นู้นมองเห็นไหม ไม่โดน มันเยาะเย้ยมากเลยมันวิ่งวน โอ้โหดูมันวิ่งโฉบไปโฉบมา มันถือว่ารถมันเร็ววิ่งโฉบไปโฉบมา มองไม่เห็นนะตรงนี้ครับ ไม่ขึ้นเงารถถังของศัตรูเลย ตรงนี้เราขยับสักหน่อยก็ได้เริ่มไม่มีจุดยิงแล้ว
เรายิงเข้าเต็มเต็ม
ยิงโดนไปหน่อยเดียวเอง
ตีนตะขาบใช้การไม่ได้เราอยู่กับที่ข้าศึกถูกยิงพลวิทยุตายแล้วระยะสัญญาณลดลง เราซ่อมตีนตะขาบแล้วไปเลย
โอ้โห โดน เอ้ย คันนี้นี่เอง มองเห็นเราตรง อ๋อ นู่นมันขึ้นมาจากตรงนู้น โอเค พลาดอีกแล้ว โอเค เรากลับไปเล่นคันเดิมครับ คันที่แพ้ ครั้งแรก จะ จะอ่อนๆอย่างนี้แหละนะ คนอื่นเขาเล่นกันมานานแล้ว ผมก็หยุดเล่นไปตั้งนาน เพิ่งจะกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่ง รถถัง tier หกแล้วปล่อยไว้ก่อน ฝรั่งเศสขึ้นไปถึงหกแล้ว เล่นคันนี้ต่อครับ เพื่อที่จะ วิจัยตอนนี้ สามพัน สามพันแปดสิบสาม สักเกม ไม่อยากใช้ดาวส้มเลย ดาวส้มอยากเก็บไว้เยอะๆ ก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน เพื่อที่จะเก็บ ค่าวิจัยให้ได้ครบ สามพันหนึ่ง นี่เดี๋ยวเราไปทางขวามือเราดีกว่า อาจจะเป็นจุดที่ดี หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เราเล่นไม่ดีแล้วก็แพ้อีกเหมือนเดิม แพ้ไปสองตาติดละ อ๋อ เมื่อกี้ เมื่อกี้นี้ใช้ได้ได้รับชัยชนะด้วยครับ มันขึ้นตรงมุมซ้ายด้านบน คันที่เราเล่นไปก่อนหน้านี้ครับ ก่อนที่จะมาเล่นคันนี้ต่อ ศัตรูมาแล้วหนึ่งคัน เตือนว่าเจอศัตรูครับ เราไปลุยกับมันเลย ช่วยเพื่อนยิง มันหนีไปแล้ว โดนไล่แล้วมันโดนไล่แล้ว โอเคเสร็จไปอีกหนึ่งคัน โอ้ยอันนี้ขึ้นเนินยากหน่อย โอ้ใครยิงรัว เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคัน เฮ้ยคันนั้นยังอยู่เลย เราช่วยเพื่อนเรายิงตรงนี้ก่อน ไม่โดน เพื่อนจัดการไปแล้ว ลูกมันย้อยลงก่อน เราละเราไปตามไล่ล่าคันนี้ก่อน ยิงใครไม่ได้เลยครับ เพื่อนยิงไปคนละสองสามแล้ว ไม่เห็นตัวชัดๆ เรียบร้อยครับเพื่อนจัดการหมดเลย เราไม่ได้ช่วยอะไรมากมายเลย ชนะได้เงิน สี่พันแปด เอง ได้ค่าวิจัย สองร้อยยี่สิบสอง เอง คือเราไม่ได้ช่วยอะไรมากมายเลยดูดิเนี่ย ไม่มีอะไรเลย รายงานโดยละเอียด ได้เงินมา ประสบการณ์ มีคะแนนส่วนตัว มีคะแนนทีม โอเค ดูรายละเอียดตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ย ค่าซ่อม พันสอง กระสุนรถถัง สองร้อยห้าสิบ เกาะอันนี้ ดูการวิจัยได้ยัง การวิจัย สามพันสาม เลย ว่าผมเก็บอีกหน่อยดีกว่า เก็บเพื่อจะเก็บดาวอันนี้ไว้ ก็โอเคครับผมสำหรับเกม World of Tanks อี พี แรก ก็หลังจาก ที่ไม่ได้เล่นนานแล้วกลับมาเล่นอีกครั้ง อี พี แรกนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เอาไว้ต่อกัน อี พี หน้าผม ก็จะมาเล่นอยู่สองประเทศสามประเทศครับ มีอิตาลี มีฝรั่งเศส แล้วก็มีเนี่ยครับ อ่า สหรัฐครับผมที่จะเล่น คันพวกนี้มันเป็นรถที่เขาแจกมาเนาะ มันก็เอาไว้เล่นเก็บ ค่าดาวส้มได้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ